สวัสดีแฟนๆพพกมันทุกคนนะครับก็อยู่กับผมอีกครั้งนึงนะครับกับเกมพ็อกเก็ตเทนเมนต์ในบนเครื่องเกมวียูครับและหลังจากที่เราได้ประสบความสําเร็จกับซีรีส์ของลิซดอนนะครับใส่แรงครับที่เข้าสู่การสอบเข้า B2 นะครับก็มาถึงแล้วนะครับมาในเมื่อเราเล่นลิซดอนนะครับ่ามาถึงจุดนี้นะครับเราก็ต้องใช้ลิซดอนนะครับให้ถึงที่สุดครับผมจะใช้ลิซดอนนะครับไต่แรงครับเข้าสู่การสอบครับปกติผมจะใช้มิวทูมาโดยตลอดนะครับมามาชมกันเลยครับว่าคู่แรกเราเจอกับใครครับ โอเคมาเจอแล้วมาดูนาว่าเราเจอกับใครครับเราเจอกับปีกระจูมวยปั้มครับ B 2ครับโอ้โหเขาก็จะอัพเหมือนกันครับถ้าเขาชนะตานี้นะครับเขาจะอัพขึ้นสู่ B 1ครับโอ้นี่มันช่วงไต่แรงชัดเลยมาผมก็อยากชนะนะแต่ขอโทษด้วยผมจะไม่ให้คุณแรงอัพแน่นอนเร็วไหมล่ะแต่คือมันก็ต้องเป็นประโยชน์ของเราไงคือเราก็ต้องอยากชนะบ่ะเพราะว่าเราไต่แรงมาตั้ง5้าพาแล้วนะเว้ย มันก็ต้องชนะดิมามาเริ่มกันเลยครับรอบแรกครับกับพี่จุงใบแป้งครับยังไงไฟฟ้ามาครับกันได้ครับเฟรมโทเวอร์ก็ไปครับไม่โดนครับเคาน์เตอร์ไม่ถึงครับเขาไม่เข้ามาครับแล้วพวลทีมานี่ยิงลูกไฟครับโอ้เขากันได้เหมือนครับเฟรมโทเวอร์จับอะไรยันลงไปกันได้ไฟเพชรไม่โดนครับโดนไปฟ้าครับไฟมันโทเวอร์เข้าไปครับเต็มๆสักทีเถอะ นี่กวาดล่างเฟรมทาวเวอร์เข้าไปยังไงโอ้โหอ๋อได้อย่างนี้เหรอถึงก็บัฟบัฟดีเฟน์ได้โอ้อย่างนี้นี่เองโอเคโอ้โหโดนดิชาร์สครับไฟพันเข้าไปเต็มๆครับแอร์ซันลสจับไซมิคอลไม่ได้ครับเขาเลือกเทียตีครับอืมอะไรเอเล้ทเวฟอะไรอืมเคาน์เตอร์ครับยันไปยันหนึ่งก็ไฟพันเข้าไปแอร์ซันลสยังไงกระโดดชาร์จยันลงไปครับแล้วกวาดล่างอีกทีนึงครับเออเอาดิมา มามาต่อเฟรมทาวเวอร์เข้าไปอ่ะโอ้โหโดนจับครับไซคิกเข้าไปเต็มหน้าเฟรมทาวเวอร์ครับเฟรมทาวเวอร์อ่ะสแปมนี้แหละโอ้อะไรอะไรดิชาร์ดอะไรยังไงจับครับโอ้เข้าไปครับซีจี้เบิร์ดครับดิชาร์ดนี่ไฟพังเข้าไปโอ้โหโดนสุกรบันที่เคาน์เตอร์ครับยังไงยังไงเข้ามาเปล่าเฟรมทาวเวอร์ครับอืมสกัดเอาไว้ได้เฟรมทาวเวอร์อีกทีโอ้โหเขาเด้งขอบครับ ทั้งเป็นใช้นิขั้นสูงจริงๆครับโอ้ยไม่นึกไม่ฝ่ายเขาอีกเท่าวรครับเขาใช้แบตตี่เขาธนาครับเลือเหลือหนึ่งยังไงจะหนีไปไหนวะเอ้ยยูกรเพิ่มเรื่อยครับเรียบร้อยครับเฟรมพวเวครับโอ้โหเวลาตะกี้ครับเหมือนผมเห็นไม่ผิดเมื่อกี้ผมมองไม่ผิดนะเมื่อกี้เหมือนเลมัน0.85วิครับโอ้โหเกือบไปแล้วตะกี้ะมาโหมันมากครับมันจริงๆครับรอบนี้ อ่ะมาตอนพี่รอบที่2ครับไขกบครับยิงน้าร่องก่อนครับเข้าประชิดก่อนอยังไงยังไงพ่ก็จูไฟพันเข้าไปไม่โดนครับเคาน์เตอร์มากันได้โอ้โหโดนไฟอิงเพลครับไฟพันเข้าไปครับต่างหักก่อนยันเข้าไปไม่โดนครับไฟพันอีกทีหนึ่งกระโดดครับหลบต่อยยันไฟพันโอ้โหเคาน์เตอร์มากันได้ไฟพันสุดกระปายแอสแลตต่อยทีหนึง่งแล้วก็ไซส์จิกทอยครับตามสเต็ปหมุนทุ่มโลกยันลงมา จับต่อครับโยนขึ้นเฟรมโทเวอร์ครับเออเหลือ76หเหรอยังไงเฟรมโทเวอร์ทำอีกทีหนึงครับเหลือ20แปลงซูจิเบิร์ดไหมไม่แปลงครับเขาใช้แบ็คกี้เขาขนาครับไม่ให้ผมใช้่าริคิลิโก้คิดได้ครับขอแปลงครับซูจิเบิร์ดครับดิช้ามาก็กันได้โดนเคาน์เตอร์สุดกำมาครับโอ้อัพสกัดขึ้นครับเวงกเาแนะคอมโบครับอย่างนี้แล้วปิดด้วยอิเล็กโทรเวฟครับเตะเข้ามาครับรถสปีดผมครับแย่ละแย่ละ ยังไงวะเนี่ยเพลย์เพราอว่าโอ้ไม่เขาใช้เท่าไม่ตายครับทดอึกแคปเพสครับโอ้พิกาจูครับหนึ่งเท่านะครับตอนนี้มารอบสุดท้ายครับผมจะใช้อีวุยครับผมว่ามันน่าจะเพิ่มเลือดได้ระดับหนึ่งอยู่ยิงไฟไปครับเผาไฟฟ้าทิ้ง ยิงไฟเข้าไปดับเบิลทีมากันได้ตีปกติครับชาร์ตตีไว้หลบได้โอ้ไฟเพจกันได้เหมือนกันเฟรมโทเวอร์เคาน์เตอร์เออเฟรมโทเวอร์ดักด้านหลังครับยังไงเฟรมโทเวอร์เข้าไปไฟเพเหรอยันลงไปกวาดล่างใส่สุดทัดโดนเคาน์เตอร์สกลับมาลิชาร์ตเอาดิยังไงเฟรมโทเวอร์อ่ะเฟรมโทเวอร์เอาดิเกียนขนาดไหนไฟพันเข้าไปครับแอสเซ็ตโอ้โหโดนตีปกติโดนแย็บเข้ามาครับเฟรมโทเวอร์เข้าไปครับ เข้ามาไม่ไม่เข้าหรอไม่เลยเฟรมทาวเวอร์อีกทีนึง่งยังไงส่วนสายลอยครับไปแหงไม่กาส่วนเอครับแล้วก็ตีปกติครับจับไฟมิกทอยโอ้ยเขาก้มหลบครับมีโยอะๆโดนตีปกติแต่ตามด้วยไฟลิมเพยครับแล้วใช้ท่าไม่ตายลิมเพยครับไม่สำเร็จครับอืเจ๋ดายดมากยกืดจูถอยหรอถอยแล้วแอสซลเลเข้าไปโอ้โหโดนเคาน์เตอร์สุกมาครับถอยนักใช่ไหมเฟรมทาวเวอร์เข้าไปครับเรียบร้อยครับ ต้องเป็นการภาคที่แบบรัวเลยเกินตอนนี้เราได้มาแล้วครับ1วินครับหรืออีก2วินครับโอเคครับงั้นเรามาดูที่คู่ต่อไปเลยครับมาแล้วครับคู่ต่อไปครับคู่ที่2ครับเจอบใครครับอ้ยคุณพระเจ้าเจออะไรวะเนี่ยเจอกับเทวหน้าเดี๋ยวนะทำไมมันจะดวงสมพง์กันขนาดนั้นวะเนี่ยนี่เราเจอกับมามากี่พาร์ทแล้วเนี่ยไอเทวนาคนนี้เนี่ย คือมันอยู่ b ีสาตั้งนานนะแต่ว่ามันยังไม่ขึ้นอะ่ะแต่ผมเล่นจนแบบขึ้นแล้วอะ่ะตอนเนี้มานายรู้แกวเราเราก็รู้แกวนายโอ้ยผมไม่ชอบเจอเลยเทลน้าตัวนี้เนี่ยแต่ผมจะชนะให้ได้มามาดูเลยครับรอบแรกครับสำหรับเทลน้าคนนี้ครับจะมีเคล็ดลับอะไรมาใหม่ๆหรือเปล่าอืมกันได้ครับโอ้โหไม่หลอยสายเดิมเลยไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ยังไงดีวะเนี่ยเฟรมทาวเวอร์เข้าไปเออเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วถอยหลังนะใช่ไหมนี่เข้ามาแล้วเพื่อนเฟรมทาวเวอร์เข้าไปเมื่อกี้เรียนรู้จากพิกัดูใบปาบนี่เฟรมทาวเวอร์เฟรมทาวเวอร์ยังไงยันลงไปโอ้ไม่แตกครับอะไรจะถอยไหมโอ้โหเฟรมทาวเวอร์ไม่ทันครับไฟสปินครับเฟรมทาวเวอร์ครับอ่าเอาดิไฟพันเข้าไปครับไฟพันเฟรมทาวเวอร์เหมือนกันเหรอเพื่อนเอาดิมายิงน้ำครับดับไฟอืยังโดนหน่อยนึง แล้วมันีมาครับกันได้อ้าวจังหวะอย่างน,นี้เข้ามาแล้วเพื่อนจักวาดล่างครับโอ้โหโดนควงไม้เข้ามาแล้วเฟรมชาร์ครับอืมเขาเลิกที่จะจับครับอืมนั่นนันทีจะเห็นตันนี้เดอเหรอเหมือนเขาจะเก็บเอาไว้ตอนที่ใช้เฟรมชาร์จนะไฟพันเข้าไปเอาเร็จเ่านี้แอร์สต์ต่อยทนีนึงล้วไซนิคอยครับตายหรือเปล่าตายหรือเปล่าคุ้มลงไปครับเหลือ37ยังไงไฟพันเข้าไปอีกทีนึงอืเรียบร้อยครับ หนึ่งศูนย์ครับนี่เจอจนแบบว่าเหมือนเราจะเล่นลิซอนเก่งเลยนะเนี่ยมาต่อที่รอบที่สองครับใช้เกโกะกับชิราก็ยิงน้ำน,นำร่องก่อนครับต้องเข้าใกล้ๆกนครับไม่งั้นจะตีไม่ได้นี่โดนโควงไม้เข้ามาครับจังหวะนี้แหละนี่เนี่ยเฟรมทรัวร์เข้าไปครับเล่นจนรู้ครับตอนนี้เฟรมทัวร์เข้าไปครับโดนเตะตัดขาครับแล้วก็ตามด้วยโอุ้ยวิ่งครับ มีอย่างนี้ด้วยแล้วก็โดนโครงไม้เราเพิ่มชาร์เข้ามาครับไว้สปินตามซ้ำครับโครงไม้ซ้ำอีกทีหนึ่งอยืยากเหมือนกันครับเนี่ยโอ้โหยังไงยังไงโอ้ยโดนจับอีกแล้วคือแบบตอนนี้ซิตี้เกตผมไม่สามารถเพิ่มได้อ่ะมันโดนโอเวอวิวไงตีเนี่ยโอ้ยจะเพิ่มทาวเวอร์ครับโดนตีโปรตีครับเรียบร้อยครับโอ้นี่เขาเล่นแบบเหมือนเปลี่ยนสไตล์การเล่นไปเลยจนผมเดาไม่ออกอะ่ะ ย,ยากครับยากอนนะอมาตอนที่ฟอนต์ลาวครับขอชนะเธอมาเกโกะกับชิลาเขายิงน้ำเข้าไปครับเปิดน้ำล่องก่อนยังไงเตะยันลงไปโอ้โหโดนไซบีเข้าไปเต็มหลังครับจับครับไซบีทอยครับอ้าวโดนแบบเพียวๆเลยครับอือคุมลงไปแต่ยันลงมาเฟรมโท์ดักเอาไว้ไฟพันเข้าไปหนีไปไหนแอร์นซแล้ซ้ำอีกทีหนึ่งตื่นขึ้นมาชาร์จยันลงไป กันอืเมื่อกี้โดนไปทีหนึ่งรอบตะกี้ครับแบบยันมาปุ๊บไม่โดนไม่โดนตัดขาแล้วตอมตัดตัววิวิงครับอะไรเฟี้ยวเข้าไปครับกันได้ไล่สปินเหรอนี่เนี่ยไปครับไม่กันต้นเอกครับโกหรือเปล่าไม่กลัวเหรอโอ้ไปเหมือนกันครับซีจี้เบย์ครับยังไงไม่ปล่อยกาดเว้ยนี่นะอย่างน้อยก็ได้มาหน่อยนึงโอ้ยชิบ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 ยังไงยังไงโอ้ยเกือบไปแล้วครับเกือบตีแล้ว การพันครับเออสายเก๊กคู่กับชิลาครับสร้างระยะก่อนเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วนี่เฟรมทัวร์ทับอีกทีนึงยังไงนี่นี่นะเฟรมทัวร์อีกทีนึงจะจับเหรอฮะเอาดิทู่ระยะไกลใช่ไหมได้ได้นี่เกือบแล้วเกือบแล้วเมื่อกี้บินล่อนหลบอยู่โอกาสแดงกาดแดงละจังหวะนี้ล่ะโอ้ยโอ้ไม่โอ้โดนครับโอ้ยอย่าอย่าแพ้นะอย่าแพ้นะ อดูเฟรมทัวร์ซ้ำอีกทีนึงครับเหลือเจ็ดสิบครับเจ็ดสิบหกกับหกสิบหกครับตีเฟรมทัวร์เข้าไปครับรีบร้อยครับโอ้ยเกือบแพ้แล้วจริงๆโอ้ชนะจนได้ครับมาสองวินแล้วโว้ยโอ้เล่นจนไม่มีเสียงเลยอ่ะขออีกวินนึงสุดท้ายแล้วเพื่อนขอเธอนะมางั้นผมจะตัดกับไปครับในคู่ที่สามครับ ไม่สิเราต้องพูดว่าคู่สุดท้ายอ่าเราเจอแล้วครับสำหรับคู่สุดท้ายครับคู่ีิถามแหละเราเจอกับเกงก้าครับโอ้โหเฮ้ยคนนี้เคยเจอมาก่อนนี่หว่าผมจำได้ผมจำได้มาอีกวินเดียทนั้นเองเสียงผมเริ่มไม่มีแล้วเนี่ย อ่าผมจะผมจะใช้เซตของเกคโคกาชิระนะครับเก่งกล้าเอ้ยเก,ก่งกล้ามามาเริ่มกันครับรอบแรกครับนี่เนี่ยโอ้โวชนกันครับยังไงยังไงอืมดับเข้อมากันได้ตีปกติครับเคาน์เตอร์โอ้โหโดนผีหลอกครับเคาน์เตอร์สุกลับมาโอ้อยจะไฟพันเขาตะกี้โดนจับครับดูดเลือดแล้วก็ดูดเกลครับ บ uh ้าจริงอืมอะไรตีด้วยพุ่งนี่สมด้วยเคาน์เตอร์ครับยังไงยังไงเฟรมทเวอร์เข้าไปเฟรมทเวอร์พิงโผโดนชนกันครับชาโดพันธ์เหรอนี่สมนดพันธ์โอ้โหไฟพันกับชารโดพันธ์ชนกันครับตะกี้เฟรมทเวอร์เลยครับยานลงไปงับอีกทีหนึ่งไฟพันธเข้าไปครับเรียบร้อยครับโอหนึ่งศูนย์จบังไวครับเรื่องของเกงก้างค่อนข้างจะน้อยเลยทีเดียวมามาตอนที่เราที่สองครับเริ่มมีไฟแล้ว ง่ายแน่ๆคนนี้ต้องง่ายแน่ๆครับง่ายมากนี่แน่พุ่งเข้ามาอีกเฟรมทาวเวอร์เข้าไปครับเต็มๆเฟรมทาวเวอร์อีกทีนึงโอ้โหเขาแวบมาข้างหน้าครับแล้วก็ชาร์ตูพันวิววิบบอตี่ไอ้เอ็ตีแอมไม่ถึงครับโอ้โหโดนต่อยครับชาร์ตูพันไม่โดนครับแปงครับเมก้าลิซอนเอ็กครับยังไงไปไปพันแอรเทเรสโอ้มันเคลื่อนรัวๆครับเฮ้ยมันจะมากไปแล้วเว้ยยังไงนี่นะจับจับไม่โอ้มันเคลื่อนรัวเลยอ่ะ ยันลงไปตีกว่าล่างแล้วก็ไซส์ดุทอยกับท่าในตำนานครับปิดสวยงามครับไม่ตายเหรอนี่ปิดสวยจริงๆครับนี่ซีริ่งเบสซ้ำอีกทีนึงครับเป็นคอมโบครับโอ้โหสวยงามมากๆตายปะวะไม่ตายเราจะเจอทำไมว่เหลือสองเหลือทำไมเนี่ยเหลือสองยิงเข้าไปครับเพนทาวเวอร์ครับเรียบร้อยครับโอ้โอ้ยที่จำเป็นการเล่นที่ยาวนานจริงๆครับไม่เคยเล่นมาราธอนอะไรขนาดนี้ครับ B2 แล้วโอ้ขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามชมครับสำหรับซีรีส์ของลิซซอนนะครับขึ้นสู่ B2 แล้วครับขอบคุณจริงๆครับโอ้นี่ผมเล่นจนเสียงแหบเลยค่ะคลิปของลิซซอนนะครับก็จบลงแล้วนะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมมาโดยตลอดนะครับใครที่เป็นแฟนลิซซอนนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันด้วยนะครับและใครอยากดูในเกมพ็อกเก็ตดวลเมส์อีกนะครับก็จะมีตัวอื่นๆอีกมากมายนะครับสำหรับเกมพ็อกเก็ตดวลเมส์นะครับ แล้วผมก็ขอจากลางันไปก่อนครับขอพักพักเ้นูเ,เมนยาวๆกันสักพักหนึ่งนะฮะโอเคงั้นเราก็มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ